สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การสนับสนุน support มาโดยตลอดนะคะสำหรับคนที่ดูแม่หมอและติดตามมาตลอดเนาะนะคะ แล้วก็สวัสดีชาวกรกฎนะคะ คนใหม่ๆนะคะ ที่แวะเวียนมาช่องนี้นะคะ รายละเอียดการแบ่งราศีนะคะ อยู่ที่ description box ข้างล่างนะคะ ดูได้เลยนะ แม่หมอรบกวนชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะ เพื่อติดตามนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคอะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคะว่าเดือนนี้กรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ การดูดวงนะคะก็ดูเพื่อที่จะเตรียมเพื่อจะโค้ชเรานะคะ อันไหนไม่ดีอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะจ๊ะ โอเคอะมาดูกันนะคะ กรกฎเป็นอย่างไรบ้างเดือนนี้นะคะ อัศวินดาบนะ ตัวตนของพวกเรานะคะ พร้อมลุยนะคะ พร้อมลุย พร้อมสู้นะคะ พร้อมจัดการปัญหานะคะ รู้สึกว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆให้พวกคุณได้จัดการนะคะ อาจจะมีภารกิจหน้าที่อะไรที่เราจะต้องแก้ไขเฉพาะหน้านะคะ หรือต้องไปแก้ไขให้คนอื่นนะคะ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ พลังกายพลังใจค่อนข้างที่จะพร้อมนะคะ มันก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีนะคะ แต่ตอนนี้อัศวินดาบเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนนะคะ แล้วก็ขับรถเร็วนะ บางคนมีภารกิจต้องไปทำที่อื่นเนาะ ก็อาจจะแบบว่า ขับเร็วมากนะคะ ถ้ายังไงก็ถนนลื่นนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูในโหมดของเรื่องของการงานนะคะ กรกฎเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ การงานเองนะคะ บางคนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับที่ทำงานได้ด้วยนะคะ เนี่ย Temperance แล้วก็ในตัว6ดาบนะคะ บางคนมีการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเลยก็มีนะคะ หรือบางคนได้นายจ้างใหม่ๆนะคะ เนี่ย The Wheel of Fortune การเติบโตในส่วนของหน้าที่การงานนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ มีแนวโน้มว่ากรกฎหลายส่วนเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ เปลี่ยนไปทำที่ใหม่เพื่อเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ หรือว่าโยกย้ายกลับไปทำที่บ้านตัวเองได้ด้วยนะคะ หรือไปทำอีกจังหวัดหนึ่งได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงบางคนอาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานต่างประเทศได้เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคู่อยู่แดนไกลนะคะ อันนี้ค่อนข้างออกมาชัดมากเลยเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของพวกเรานะคะ หรือบางคนเองในเรื่องของการงานอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับ เรื่องแผนกได้ด้วยนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนแลกหน้าที่กันหรือโรเตทเรื่องงานกันนะคะ ในตัว Temperance หรือบางทีอาจจะโยกย้ายชั้น โยกย้ายออฟฟิศก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานเองมองว่ามีการสนับสนุนที่ดีนะคะ2ถ้วยนะคะแล้วก็ The Emperor ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะคะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติหรือแม้กระทั่งงานออนไลน์อันนี้ให้ผลที่ดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในใจเราอาจจะมีความคิดถึงใครอยู่นะคะหรือเหงาๆหรือว่าอาจจะกลับบ้านดึกมากเป็นพิเศษเนี่ย8ถ้วยนะคะมีแนวโน้มจริงๆนะว่ากรกฎน่าจะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็พฤษภาคมนี้บางทีมัน <laughs> อาจจะหมายถึงการ work from home ก็ได้หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าในตัวของช่องทางการสื่อสารหรือการพบปะผู้คน สังคมของพวกเราเนี่ยใช้ The Magician นี่เป็นหลักการสื่อสารออนไลน์นะการบัญชาการอยู่ที่บ้านของตัวเองก็ได้นะคะหรือการสั่งงานสั่งการการที่คือไม่ได้พักเฉยๆนะหมายถึงว่ายังทำงานอยู่นะยังติดต่อผู้คนอยู่นะคะพบเจอคนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะการงานเองนะคะก็อันนี้สามารถที่จะจัดการได้ง่ายบางคนอาจจะมีงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆที่ได้มานะคะเหมือนโชคลาภประมาณหนึ่งเลยนะคะหนึ่งคทานะที่เกิดขึ้นในใจของพวกเรานะคิดหาแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะแล้วก็เหมือนอยากเข้าสมาคมธุรกิจหรือแบบอยากจะทำ business เนี่ยนะคะหรือบางคนเองนะคะต้องการที่จะไปทำงานที่อื่นแล้วก็เหมือน up ราคาค่าตัวหรือบางคนเนี่ยมีคนมาจีบแล้วนะที่จะไปทำงานที่อื่นนะคะอันนี้อาจจะยังคิดอยู่นะคะ โอเคอะในโหมดการงานถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะต่อให้ work from home แต่ก็สามารถที่จะจัดการงานได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้ มาในโหมดของเรื่องการเงินนะคะการเงินเป็นยังไงนะคะการเงินได้รับการสนับสนุน support อย่างดีนะคะ ถ้าค้าขายอยู่ก็ลูกค้าเนี่ยยังให้การ support อยู่ถ้าทำงานอยู่ก็ยังได้รับเงินเดือนอย่างดีนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องเงินเนี่ยอาจจะได้จากคู่ค้าเป็นอย่างดีนะคะ หรือบางทีอาจจะได้จาก แฟนนะคะเป็นผู้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องเงินได้ด้วยนะเป็นช่วงจังหวะที่ขยับขยายเติบโตนะคะการเงิน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนโชคเลยนะคะหนึ่งคาถาโชคจากการทำงานนะผลตอบแทนอะไรบางอย่างที่ได้มานะคะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะคะในโหมดของการเงินแล้วก็ผู้ใหญ่เป็น back สนับสนุน support ดี นะ ทีนี้ ในตัวของที่ใช้จ่ายเรื่องเงินมีอะไรบ้าง ก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือเปล่านะคะนะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ ไม่ได้น่ากังวลอะไรเหมือนเราพยายาม save แล้วที่สำคัญกรกฎเดือนนี้น่าจะมุ่งเกี่ยวกับการ หาเงินมากกว่านะคะ เงินทองเองก็เข้ามาโอเคนะคะมีงานใหม่ๆทำมีงานที่แบบเหมือนเราได้กระตุ้นที่จะอยากจะทำบางคนรองานนะคะอาจจะได้งานจากเพื่อนฝูงแนะนำหรือมีใครเนี่ยมาเสนอให้นะแบบอย่างที่เราแบบไม่ได้คาดคิดนะคะสำหรับบางคนเนาะก็จะเป็นแนวนี้ ทีนี้โชคลาภมีไหมโชคลาภมันจะเป็นในหมวดของการทำงานมากกว่านะคะได้ปันผลอะไรแบบหรือส่วนแบ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเสี่ยงโชค จะเด่นไหมถ้าอยากเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงจาก อายุแฟนก็ได้นะเบอร์โทรแฟนก็ได้นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็2ถ้วยนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้างานของเราได้ด้วยนะคะอะไรที่เกี่ยวข้องเนาะ ช่วงจังหวะนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทำงานหรือว่ามีศัตรูคู่แข่งนะคะอันศัตรูซึ่งหน้าแนวๆนี้เนาะ ก็ ต้อง save ตัวเองนิดหนึ่งนะคะ มีแนวโน้มว่าเขาจะแข็งแกร่งมากกว่าพวกคุณนะคะต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของพวกอารมณ์หรือความใจร้อนของเราลงไปนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องลูกหลานบริวารพวกคุณนิดหนึ่งนะคะบางคนเองอาจจะมี ลูกหลานบริวารที่เราอาจจะรู้สึกว่าลูกหลานเราเนี่ย นะหรือคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยอาจจะทำอะไรแล้วยังรู้สึกไม่ถูกใจเรานะคะแล้วช่วงนี้เขาอาจจะดูเหมือน เหนื่อยๆหรือเปล่า <laughs> เหนื่อยๆนะคะเบื่อๆเซ็งๆนะคะนะเราอาจจะมีบรรยากาศแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ active เลยนะคะเราอาจจะมีบรรยากาศของความขี้บ่นอะไรเกี่ยวกับตัวเขาได้ด้วยนะคะแล้วก็บางคนเองเกี่ยวกับบริวารเนี่ยบางทีอาจจะมีลากลับไปต่างจังหวัดหรือเปล่านะหรือบางที ช่วงนี้บางคนอาจจะหายหน้าหายตาไปนะเราอาจจะรู้สึกคิดถึงเขาได้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ต่อมา ในส่วนของความรักนะคะความรักคนโสดเป็นอย่างไรความรักนะคะ คนโสดนะมีเข้ามาจีบนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจเรานะคะคนที่เข้ามาจีบก็อาจจะยังไม่ใช่นะ คนที่ใช่ก็ไม่เข้ามาจีบประมาณนั้นเลยนะคะตัวสี่ถ้วยนะคะที่เกิดขึ้นนะทีนี้ช่องทางการพบเจอพูดคุยบางทีเป็นในส่วนของโลกโซเชียลได้ด้วยนะคะThe Magician หรือบางทีเป็นในส่วนของการทำงานติดต่อสื่อสารประสานงานของพวกเรานี่แหละนะหลายๆอย่างค่อยๆพูดคุยกันไปเนาะ นะคะบางคนเองอาจจะ คุยกับต่างชาติอยู่หรือเปล่านะสำหรับบางคนนะคะเรื่องราวบางอย่าง มันอาจจะมีสภาวะ ของความเครียดจากการทำงานก็ได้เนาะเลยอาจจะปิดกั้นในเรื่องราวของหัวใจของเราหรือความหึงหวงได้ด้วยนะคะอันนี้ในบทคนโสดก็คือมีเข้ามาให้พูดคุยแต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะในโหมดของไพ่ Oracle ว่ายังไงนะคนโสดกรกฎได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกัน ระวังสิ่งที่คุณคาดหวัง เพราะคุณสมบัติที่คุณชื่นชมในกันและกัน เป็นคุณสมบัติที่คุณไม่ชอบด้วยกัน ดังนั้นคุณสมบัติที่คุณไม่ชอบทั้งคู่ก็มีเช่นกัน เป็นภาพสะท้อนของคุณเองนะคะ บางเรื่องเองมันก็ เขาบอกว่าระวังคุณสมบัติที่คุณคาดหวังเนาะ นี่ไง มันเหมือนว่าบางอย่างเข้ามาก็อาจจะยังไม่ใช่นะคะ หรือเราอาจจะคาดหวังกับคนที่เราชอบ แล้วบางทีเขาเข้ามาจีบเรา แต่มันก็เหมือนว่า เราอาจจะมีการ เหมือนดูว่า อันนี้เขาดี อันนี้เขาไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วเราคาดหวังว่าเขาจะดีนะคะ ซึ่งฝั่งนู้นเขาก็เป็นเหมือนกันนะ ดังนั้นก็เหมือน ค่อยๆเปิดใจนะคะ เหมือนไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังเนาะ แต่ถ้าแบบคาดหวัง ให้เขาเป็น คาดหวังให้เขาดี คาดหวังให้เขาปรับปรุงขึ้นอะไรประมาณนี้ มันก็เหมือนกดดันตัวเองนะคะ ซึ่งฝั่งนู้นเองเขาก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับเรานะคะ พอเข้ามาคุยเขาอาจจะรู้สึกว่า เราไม่คลิกเหมือนตอนแรกที่เขามองเข้ามาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ปรับกันไปนะคะ เรียนรู้เนื้อแท้ตัวตนที่แท้จริงของทั้งสองฝ่ายนะคะ อยู่กันไปนานๆคุยกันแบบเหมือนเปิดเผย ในจุดยืนของเราอะนะคะ ถ้าใช่ก็มันก็จะไปต่อได้เนาะในอนาคต แต่ถ้าไม่ใช่ก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ต้องได้เริ่มต้นกันนะคะ มันจะได้แบบไม่เสียใจในภายหลังนะคะ หรือบางอย่างถ้าสามารถ ในส่วนที่ปรับปรุงเนี่ย ถ้ามันเป็นการปรับปรุงแล้วมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น เราเป็นคนที่ดีขึ้น เราเป็นคนที่ดีในรูปแบบของเราอะไรเงี้ยที่ดีขึ้นนะคะ มันก็น่าสนใจนะคะ แต่ในโหมดของเดือนนี้เราอาจจะคาดหวังกับคนคนนั้น มากนะคะ ประมาณนี้เนาะคนโสดนะคะ ทีนี้มาที่คนที่มีแฟนนะคะ มีคนคุยนะคะ เป็นยังไงเดือนนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะก็ มีการพัฒนากันไปนะคะ เติบโตกันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ The Wheel of Fortune นะ ถามว่าจะตัดขาดกันไหม ก็ตัดไม่ขาดนะคะ ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกัน คนเรามันมีทั้งด้านดีและ ด้านเสียนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป มันจะค่อยๆเติบโตไปเนาะ The Wheel of Fortune บางคนต้องบอกว่ามีแฟนเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ บางเรื่องเองมันจะก่อให้เกิดความหึงหวงเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางคนเนี่ยมีแฟนที่เขาให้สตุ้งสตังนะคะ หรือว่า support เรื่องเงินทองอยู่นะคะ หรือทำธุรกิจร่วมกันได้ด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดี นะคะ โอเค ต้องเหมือน ใจเย็นๆเนาะ มันค่อยๆเรียนรู้กันไปนะ ระหว่างเรากับเขานะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีอุปสรรคในโหมดของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย 8 ถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ในโหมดของไพ่ Oracle นะคะ ว่ายังไง ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกัน การยอมรับเป็นกุญแจสำคัญของความสงบภายใน บางครั้งเราต้องยอมรับสิ่งต่างๆอย่างที่เป็นอยู่ ไม่มีจุดใดที่พยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ การยอมรับเนาะ การเรียนรู้นะคะ การที่ไม่ต้องไปบงการ ไปเปลี่ยนแปลงใครนะคะ ที่มันนอกเหนือการควบคุมของเรานะคะ เราสามารถควบคุมอะไรได้นะ ควบคุมตัวเอง ควบคุมใจ ควบคุมพฤติกรรมของเราเอง ควบคุมอะไรที่เราสามารถ control ได้ อันเนี้ยเราโฟกัสเนาะแต่ว่าในส่วนของปัจจัยบุคคลภายนอกเราควบคุมเขาไม่ได้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ยอมรับในตัวตนที่เป็นนะ อันไหนยอมรับไม่ได้ อันไหนไม่ไหวนะคะ ก็ปล่อยเหอะนะคะ เดินออกมานะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เราจะได้ไปเจอคนใหม่ๆของเรานะคะ แต่ในสภาวะการนี้แม่หมอว่าชาวกรกฎที่มีแฟน มีคนคุยอยู่เนี่ย คุณยอมรับได้นะ เหมือนคุณจะเดือนนี้คุณจะเริ่มเปิดใจของคุณละ นะคะ ที่จะเรียนรู้ตัวตนของเขานะคะ ค่อยๆปรับจูนทัศนคติกันไปนะคะ ประมาณนี้ คือคนเราน่ะมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานั่นแหละนะคะ ค่อยๆปรับกันไปนะ ทีนี้นะคะ ในส่วนที่อยู่ในใจของพวกเรานั่นแหละ เดือนนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการอยากหาเงินนะคะ บางคนอาจจะเริ่มลุยในด้านของโซเชียลมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีบัดดี้สนับสนุน กันนะคะ ร่วมลงทุนหรือทำอะไรด้วยกันประมาณนี้นะ แล้วก็อาจจะเข้าสังคมเยอะขึ้นเนี่ย The Magician นะคะ ซึ่งเราที่เราเข้าหรือเราทำเนี่ย เราต้องการที่จะทำ business หาเงินหาทองนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าการเข้าสังคมในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดนำพามาซึ่งเรื่องเงินทองได้ดีนะคะ โอเค แล้วก็บางคนเองอาจจะอยากโดดเด่นในสายงานที่ทำนะ ในจุดที่ทำอยู่ในเรื่องราวของโลกออนไลน์ได้ด้วยนะ ที่เป็นอยู่นะคะ ทีนี้มาในส่วนของคำแนะนำของไพ่ Oracle นะคะ ได้เป็น Abundance นะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกนอยนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแย่ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเซ็งนะคะ ในสิ่งที่ทำอยู่ ในสิ่งที่คิดว่ากำลังจะเริ่มทำ แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะเริ่มต้นใหม่ที่จะทำเนี่ย มันยังไม่ใช่ มันยังไม่โดน มันยังไม่มีอารมณ์ที่จะทำ นะคะ บางจังหวะได้รับเข้ามา ได้รับเสนอเข้ามานะคะ รู้สึกไม่ถูกใจในงานที่เขาเสนอมาให้ หรือในโอกาสที่เราได้นะคะ หรือในจังหวะที่เราสามารถทำได้นะคะ เขาบอกว่า อย่าเพิ่งไปนอยนะ เรื่องราวหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเต็งขาดนะคะ การประสบความสำเร็จของคุณน่ะ มีสามารถที่จะมีได้นะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในหลายๆเรื่องของคุณนะมีคุณไม่ได้ขาดเลยนะคะ ให้คิดแล้วก็โฟกัสเป็นไปในมุมมองที่บวกนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดพลังที่บวก ดึงดูดเรื่องราวดีๆที่บวกๆเข้ามาหาพวกคุณนะคะ จงอย่าท้อเนาะ โอเค ขอบคุณชาวราศีกรกฎมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องราวนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ